โอเคทุกคนเรากำลังอยู่ใน Roblox นะครับนี่คือ map ที่มีชื่อว่า Survival นะครับลอยเท้งเต้งอยู่กลางทะเลนี่แหละ ตอนนี้เรากำลังเก็บรวบรวมวัตถุดิบนะครับในการดำรงชีวิตให้รอด ในโลกใบนี้อ่าเดี๋ยวนะ ตอนนี้เราต้องเก็บเบอร์รี่ก่อนโอ้โหมีไม้เพียบเลยอะทุกคน เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน ไม้เพียบไม้เพียบไม้เพียบโอเค เดี๋ยวตรงนี้มีชุดงานเครื่องมือด้วยกด E เลย นะอันนี้คืออะไร บาบอนะจอจี้เกาะหนังโอเค เรามีแล้วหนังหนึ่งเรามีหนังหนึ่งแล้วครับตอนนี้ อ้าว งานงอกเราไม่มีเชือกครับทุกคน โอเคงั้นไม่เป็นไร เอ่อ วิ เขามีวิ่งไล่กันด้วยอ่ะเล่นหนังอินเดียด้วยทุกคน แย่ละ เดี๋ยวดูในกระเป๋าแล้วก่อน ตอนนี้มีอะไรบ้างเชือกไม่มี บ้าบอบ้าบอที่สุด โอเค ขาทางเขาจะงกหน้าดูอุ๊ยอะไรอ่ะมีแสงอะไรด้วยลำไรลำไร ไม่อะไรเก็บต้นไม้ไว้ก่อน บุชไปด้วยนี่มีบุช บุชคือต้นไม้ ต้นไม้พุ่มนะครับ เก็บต้นสนไปด้วยโอเค เพิ่มการตัดไม้แล้วแจกไปเลยทุกคน เราขอจองโต๊ะคราฟนี่ก่อน อ่าโต๊ะคราฟโต๊ะคราฟ เดี๋ยวใจเย็น ปึ๊บงานฝีมือ อันนี้ต้องการอะไรเนี่ย ต้องการใบไม้สองอันถึงทำเชือกได้โอเค พอทำเชือกได้เสร็จปุ๊บอันนี้ ต้องมีเชือกสองอันโอเค อ่ะ ไม่รู้อะไรอะกลุ่มฟาง งงชิบเป่งตอนนี้ ปึ๊บมา มา ซัดไปก่อนช่วงนี้มีอะไรก็ซัดไป มาอุ้ยฝนตกด้วย ทุกคนงานงอกแล้ว เมื่อกี้เราจะตั้งแคมป์กันตรงไหนนะตรงนั้นแน่ๆเลย เราคิดว่าเราจะสร้างฐานทัพเราตรงนั้นนะครับทุกคน ตอนนี้เริ่มความหิวเราเริ่มหิวบ้างแล้วนะตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าในกระเป๋าเรามีอะไรกินบ้าง อ่าเรามี เรามีหนุ่มกล้ามเนื้อนี่ อ่าโอเคถือว่าเรายังมีอาหารกินนะครับยังไม่อดอยาก ยังไม่เข้าสู่สภาวะวิกฤต ตัดก่อนตัดข้าวสาลีนี่แหละ ไม่มีอะไรทำก็ตัดข้าวสาลีไป ตัดเบอร์รี่ด้วยอ่า อ่าค่อยๆสร้างตัวนะครับวัยรุ่นสร้างตัว ตัดต้นไม้ใหญ่เลยดีกว่า ต้นสนขนาดใหญ่ มันต้องใช้อะไรบางอย่าง ได้ใช้ประโยชน์แน่นอนครับทุกคน ตัดยากหน่อย อุ๊ยตรงนั้นมันมีตัวอะไรมาด้วยอ่ะ เอาแล้วไงมีคนมาครับทุกคน ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาท่อนไม้ไปก่อน แอะแอะใครมา เธอนั่นเองเธอเป็นใคร ไม่รู้สิตัวเอง เดี๋ยวเอานี้มาไว้ก่อน เอาไว้ขุดอะไรเนี่ย อ่าอันนี้น่าจะเอาไว้ขุด ขุดหินแร่หรือเปล่า เดี๋ยวนะถ้าหินแร่เหรอ เดี๋ยวนะมันน่าจะมีอยู่แถวๆนี้นะอ่านี่ไงเดี๋ยวแป๊บนึง เราจำได้ว่า ข้างบนมันจะมีแร่ทองใช่ไหมทุกคน ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วมันขุดได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวลองลองลองกระเทาะหินนี้ก่อนโอ้นี่ไง โอ้แจ๋วเลย กระเทาะหินไป อ้าว ทำไมไม่ไม่เข้าแล้วอ่ะ อ้าวแตกจนได้ อุ้ยหมูป่า บ้าบอใครจะไปยุ่งกับใครจะไปยุ่งกับหมูป่า ขุดก่อนนี่เอาเบอรี่อ้าวไม่ได้ ขอโทษครับผมมาดีผมมาดีผมมาดี ผมมาดีอุ้ยโดดโดดโดนขวิดแล้วไงล่ะเป็นไงล่ะ โอ้ยเจ็บเลยเป็นไงล่ะ มันดุนะครับหมูป่า โหดมาก โหดจัด อ่าเราขึ้นมาข้างบนแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า สิ่งที่เรามีเนี่ยอ่าจะขุดไก่ได้ไหมจะบ้าเหรอไม่ขุดไก่ จะขุดทำไมขุดไก่ ข้างบนถ้าจำไม่ผิดมันจะมีทองอันนี้ขุดหินเล่นๆก่อน โป๊ะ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 เรียบร้อยโอ้โหขุดดีมากเลยนะครับ รู้สึกถ้าจำไม่ผิดข้างบนมันจะมีทองอยู่ ใช่หรือไม่ อ้าวหายสิครับ หายสิครับวัยรุ่น อยู่ตรงไหนอะตรงนู้นเหรอ บ้านะไม่น่าใช่ แล้วเราจะหาทองจากไหนครับเนี่ยทุกคนตอนนี้ ตอนยังไม่มีเครื่องมือก็มาเอา เจอกันได้ ตอนมีเครื่องมือไม่เจอซะงั้น ขุดหินอย่างเดียวแล้วกันตอนนี้ ครับกระโจนลงน้ำว้าวชอบไม่เป็นไร หรือเป็นไม่เป็นแหละดูทรงคงไม่เป็นแหละ อู้อู อันนี้คือที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวนะเฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนอ้าวสวัสดีครับพี่ ชาวนา พี่เป็นชาวนา เอ่อสวัสดีครับพี่ เอ่อยังไงเนี่ย ยังไงไม่สิ ผมขอแค่ปรุงอาหารได้ไหม พี่เอาห่วงผมนะ ผมปรุงอาหารได้ไหม อ่าผมปรุงอาหารนะผมปรุงอาหารนะ อย่าหวงกันนะ โอเค โอเคมาปรุงอาหารเฉยมาปรุงอาหารเฉยไม่ก้าวก่ายบอกไม่ก้าวก่าย ไม่ยุ่ง ดูจริงมาแค่ปรุงอาหารก็โดนด้วย โอ้ ตาหนวดนี่ไม่ไหวจริงๆไม่เอาไม่สู้ หนูไม่สู้คน ไปต่อไปต่อเก็บข้าวสาลีไปเก็บฟางข้าวสาลีไป มาอีกปะเบอร์รี่เบอร์รี่ เดี๋ยวมาตียึดเลยเนี่ย ตาหนวดนี่ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวเลือดเราไม่ไหวนะตอนนี้ เดี๋ยวดูก่อน หาของเจ๋งๆก่อน เดี๋ยวเถอะตาหนวดนั่นหมูป่าอีกละ หมูป่าเราอาจจะต้องมีธนูหรือเปล่า ถึงจะเล่นกับมันได้ แต่ตอนนี้ผมหาแร่อยู่นะครับ ปีนปีนเขาใช้ skill ปีนเขากระดึบกระดึบกระดึบไปโอเค กระดึบกระดึบขึ้นไปอึบอึบอึบมีไหม โอ้โหตรงนั้นมีไฟฮะ ตรงนั้นมีไฟอยู่ เป็นบ้านใครวะ ไม่รู้เลย เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ครบอะเรียกว่าครบอะ อยู่ตรงนี้คือครบอะแล้วตรงนี้มีใครไหมอ้าวอย่างนี้แจ๋วสิครับนอนได้ด้วย โอ้โหแจ๋วเลยตรงนี้บ้านนี้แจ๋วเลย นอนได้ด้วยโอ้โหสุดยอด อะไรเนี่ย โอเค โอ้ยังกันในฝันนี่คือบ้านในฝันเลยครับทุกคน อย่างนี้ก็จัดว่าแจ่ม งานฝีมือมา ทำอะไรได้บ้างเนี่ยไหนดูซิไม่มีอะไรทำได้เลย งานฝีมือ เดี๋ยวนะ ปรุงอาหารก่อน เต็มแล้วตอนนี้ โอเคงั้นเรากินอาหารก่อนนะครับทุกคน ขออนุญาตกินอาหารก่อนหิวข้าว กินเข้าไปบึ๊บก็ให้หนุ่มกล้ามเนื้อโอ้โหขึ้นมาพอสมควร นี่คืออะไร งานฝีมือ ทำอะไรได้อีก นี่อะไรเนี่ย ไม่รู้อะไรละตอนนี้ อ่า อัพไว้ก่อนแล้วกันอัพจนเต็ม ไม่รู้คืออะไรอัพไว้ก่อน ตอนนี้หินที่ถูกยึดคืออะไรก็ไม่รู้ อุ้ยนี่ไงได้แอคแล้วไง แจ๋วละ อย่างนี้เราได้ขวานละ สบายบือ งานนี้ ไหนขวานซิ อยู่นี่ไงซิ มาเลยเบอร์สี่ จัดไปเบอร์สี่ จะมีขวานแล้วฟุบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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  ไม่พังโต๊ะคราฟสิลูก เดี๋ยวก่อนขวานเนี่ยมันต้องเอาไว้ฟันต้นไม้เท่านั้น ถึงจะดี เหมาะกับหน้าที่มัน มาโป๊ะไม่โอ้ย ยังแจ่ม เรียกว่าโค่นต้นไม้ได้ยอดเยี่ยมมาก โชะฟันเห็ดด้วย มีขวานไว้ฟันเห็ด สุดยอดไปเลยครับพี่ฟันต้นไม้เอาให้เอาให้โล่งเตียน โล่งเตียนนักเรียนประถมมา ส่งนักเรียน อยู่แถวๆนี้แหละเอาละครับมืดแล้วครับตอนนี้ ถือว่าข้างบนนี้คืออาณาจักรของเราก็ได้ จัดว่าแจ่มเลย เรียกว่าโคตรฟุก มีทุกอย่าง พร้อมเข้าอยู่ เรียกว่าเป็นคอนโดพร้อมเข้าอยู่อยู่ที่สูงด้วยแจ๋วเลย ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง เว้นแต่จะโดนจะโดนมีคนมายึดแล้วกัน อ่าแต่ต้องผ่านหมูป่าข้างล่างก่อนนะครับ เราถือว่าเราจัดว่าแจ่ม ทีเดียวแหละมา ตรงนี้มันงานอะไรเนี่ยงานฝีมืออยากรู้จริงอ่ะ อิฐ ไม่รู้ละได้อิฐมาก่อนแล้วตอนนี้ อัพไปก่อน อัพจนแดงแดงฉานละเรียบร้อยโอเค รู้เรื่อง ได้อิฐมาแล้วครับทุกคนตรงนี้มีอะไรอีกไหมงานฝีมือ นี่อัพกันเลยตอนนี้ ก้านไม้ มีอะไรอัพอีกมีอะไรอัพอีกนี่ชาม อัพชามด้วย skill เต็มเต็ม เอาแบบ skill เต็มที่ นี่คือ skill ทีนะครับ จัดให้เต็มไป โอ้โหเยอะเยอะเยอะ อ่าโอเค จัดนี้ด้วยเชือก ได้ไหมเนี่ยเต็มแล้วเหรอเต็มแค่นี้เหรอ อ่าโอเคลุยกันต่อ ถือว่าตอนนี้น่าจะ พอสู้คนอื่นเขาได้บ้างนะ ข้างล่างโดดลงไปเลยนี่คนป่า ฮ่าฮ่า ฟันกวางเล่นชั่วชั่ว ชั่ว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 อ้าว ไม่ค่อยตายฮะ ว้า โอ้ยกวางอึดกวางอะไรเนี่ย อ๋อ กวางอึดมาก ว้า ฟันฟันกวางก่อนไม่วิ่งหนีด้วย สุดยอดไปเลยครับ นี่ได้ละได้เนื้อมาสองชิ้น ฐานทัพเลยของบนฟันเบอร์รี่ด้วยนี่ ดุดันไม่เกรงใจใคร ต้นอะไรก็ไม่รู้ต้นบุช โอ้โหเดี๋ยวนะแล้วเราตกมาตรงนี้นี่คือยังไงเนี่ย เราจะขึ้นไปยังไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนใจเย็น ยังหาแร่ทองคำไม่ได้เลยครับทุกคน อ้าวเช้าแล้วเช้าแล้วซะงั้น เดี๋ยวนะของเราอะอยู่บนนี้ใช่ไหม เราไปทางนี้ก่อนดีกว่า โอเคอย่างน้อยเราก็รู้แหล่งแล้วนะครับว่า มีที่ให้เราแบบ ทอดเนื้อกินได้ มา ปุ๊บปุ๊บกระโดดดึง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 ตรงนี้มีอะไร เอ๊ะเอ๊ะแอะแอะ มีแต่แร่อะไรบางอย่าง หินนี่แหละแต่ว่าใช้ขวานไม่ได้จะบ้าหรือไงขวานมันต้อง เอาไว้ฟันต้นไม้สิ นี่แบบนี้เป็นต้น กระหล่ำปีนี่ฟันทีเดียวกระจุยเลยนะครับโอ้โหตอนนี้ เรื่องแบบงานไม้ขอให้บอกสบายมาก ฟันทีแป๊บเดียวขาดนะครับโอเค ลุยต่อ ลุยต่อไม่รอแล้วนะ เอ๊ะ เนี่ยตรงนั้นคือที่ที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ข้างล่างดูเหมือนจะมีร้านขายของ แล้วพวกทองมันไปอยู่ตรงไหน หาทองไม่เจอโกรธแล้วฟันเบอร์รี่เล่น อ่ากดแล้วหาทองไม่เจอ กดเครื่อง กระโดดลงไปที่ฮ่าฮ่า เดี๋ยวตรงนั้นมีอะไร มีอะไรก่อนสาวโอ้โอเคมีถ่านหินนะครับในเมื่อมันมีถ่านหิน อ้าวเฮ้ยอะไรอ๋อกดสาม ถ่านหินมากระเทาะไป กระเทาะเรียบร้อยได้ถ่านหินมา กระเทาะไป แป๊บเดียว มา แป๊บเดียวถ่านหินก็ได้ แต่ไม่มีทอง ตรงนี้ไร้ไร้ซึ่งทอง มันเราต้อง ไปเกาะอื่นนะครับมา อันนี้เกาะที่เรามานะครับตอนนี้ถือว่าเราน่าจะเอาตัวรอดได้ยาวๆอยู่พอสมควรนะครับ มาเลยเด็กๆ เขาเล่นอะไรของเขาเนี่ย เราไปขุดทองตรงนี้ดีกว่าเมืองทะเลทราย น่าจะมีทองให้เราขุดนะครับทุกคน โอเค งั้นเดี๋ยวเราผจญภัยเท่านี้ก่อนนะครับในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อกัน ว่าเราจะไปผจญภัยกันที่ไหนต่อ อย่าลืมติดตามด้วยนะครับอย่างที่บอกกด subscribe ให้ด้วยใครที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับแล้วเดี๋ยวจะอัพคลิปอย่างนี้ทุกวันเลยเอาให้มันกันไปข้างหนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่าครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
Judgment Nights of.